เป็นเรื่องของความรักที่ไร้ขีดจำกัดจริงๆ สำหรับเรื่องราวความรักของสองนางงามสาวสวยจากเวที Miss Grand International สองพันยี่สิบ ที่ล่าสุดสองสาว ฟาบิโอลา บาเลนติน Miss Grand เปอร์โตริโก สองพันยี่สิบ กับ มาเรียนาวาเรล่า Miss Grand อาร์เจนตินา สองพันยี่สิบ ได้ตัดสินใจประกาศข่าวดีว่าทั้งคู่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ รวมถึงได้ขอแต่งงานและสวมแหวนหมั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับความรักของฟาบิโอลากับมาเรียนานั้น ทั้งคู่ได้พบรักกันที่ประเทศไทย ขณะที่ได้เดินทางมาประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบ ที่ประเทศไทย และหลังจากกลับประเทศก็มีภาพน่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้ติดตามอยู่เรื่อยๆ ก่อนที่ทั้งคู่จะตัดสินใจแจ้งข่าวดี และเปิดเผยความสัมพันธ์ให้แฟนนางงามได้ทราบ ซึ่งในวันที่สวมแหวนขอแต่งงาน ก็ได้มีครอบครัวของทั้งสองฝ่ายมาเป็นสักขีพยาน และร่วมแสดงความยินดีอีกด้วย